รายการ Friday Special สนับสนุนโดย บริษัทไทยเลนอาคา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 บริษัท Star f a c จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า
ตอนที่ช่วงประมาณสักอายุ สิบสอง กว่าๆนะครับท่านต้องอยู่กับความปอดมืดมิดเนี่ยมา สี่ ปี ถ้าหัวใจไม่สู้เนี่ย จะอยู่ได้อย่างไร
ใช่
ก่อนต้มยำกุ้งในปี สองห้าสี่ศูนย์
ประมาณสามสิบเก้าก่อนสี่สิบครับ
ก็ขึ้นมาเป็นจาก สิบ ล้านมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน นวัตกรรมก็คือ something new something different
ครับ
in the better way คือคุณพ่อผมบอกอยู่เสมอ
ครับ ครับ
เดิมน้ำจากบ่ออย่าลืมคนขุดบ่อนั่นหมายถึงกตัญญูต้องกตเวที
อืม ครับ
รู้คุณแล้วต้องตอบแทนคุณบริษัทที่มีคุณธรรมเขามีความยั่งยืน
ครับ
บริษัทที่เขามีนวัตกรรมเขาจะมีความก้าวหน้า
การจะทำให้ทาง Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนมียอดขายไปแตะหมื่นล้านเนี่ย
ครับ
มีแผนจะทำยังไงครับ
ครับก็หนึ่งอย่างน้อยที่สุดเราใช้พื้นฐาน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Friday Special คุยสบายๆ สไตล์สองรุ่มหนึ่งปีสองนะครับ
สองครับ
พี่ขุมครับคุณสุขุมธรรมนีวงศ์และผมยุทธนากระบวนแสงนะครับ
ครับ ครับ
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองต่อเนื่องกันนะครับที่เราคุยกับเสือตัวที่สาม
ครับ ครับ
ฉายาท่านนะครับของตระกูลวิทูรปกรณ์นะครับผู้บริหารของ
ครับ ครับ
อี พี จี Group จำกัดมหาชน
ครับ
พี่ขุมทราบใช่ไหมครับว่าโครงสร้างธุรกิจของกลุ่มนี้เนี่ยโอ้โหมีเป็นสี่สายสี่ขาสำคัญเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่ครับพี่ยุทธจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฉนวนกันความร้อนนะครับไม่ว่าเรื่องของเราเรียกกันเข้าใจง่ายๆว่าเป็นกระบะ
ครับ ปูพื้นกระบะ
อ่าปูพื้นกระบะเนี่ยก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ
อ่า ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมได้ยินท่านอาจารย์พูดเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ
ครับ
innovation
อืม
นวัตกรรมที่คิดว่าเป็นจุดแข็งจุดหนึ่งของธุรกิจของ อี พี จี Group
ครับ
ครับในแง่มุมอีกธุรกิจอีกมุมหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่ไม่ใช่ธุรกิจที่คล้ายกับทาง อี พี จี Group เนี่ยเหมือนอย่างรถยนต์นะพี่ยุทธ
อืม ครับ
เขาก็มี อาร์ แอนด์ ดี เหมือนกัน
ใช่
Research and Development
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆครับว่าทุกอย่างในการพัฒนาและปรับปรุงเนี่ยนวัตกรรมเป็นส่วนสำคัญมากๆพี่ยุทธ
ครับดีครับดีครับฉะนั้นสัปดาห์นี้ครับตอนที่สองตอนจบนะครับเราจะไปติดตามดูว่าอะไรคือ
ครับ ครับ
อนาคตและเป้าหมายต่อไปของ EPG Group จำกัดมหาชน ที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะสร้างยอดขายให้ทะลุปีหนึ่งเกินหมื่นล้านบาทนะครับ
ครับ
รวมทั้งเรื่องความก้าวหน้าในเรื่องการพัฒนานวัตกรรม
ครับ
ซึ่งทาง EPG Group ยืนยันว่าเป็นเรื่องสำคัญต้องทำทุกวันหยุดไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เคล็ดลับในการประสบความสำเร็จของธุรกิจครอบครัวสู่บริษัทมหาชนนะครับ ถ้าอยากทราบนะครับ ติดตามกันได้ในรายการทีวี Friday Special คุยสบายๆ สไตล์สองรุมหนึ่งปีสองติดตามชมกันต่อได้เลยในค่ำคืนวันนี้ครับสวัสดีอาจารย์อีกครั้งครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ดีครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่ขุมครับคุณผู้ชมครับ เราได้รู้จัก EPG มากยิ่งขึ้นเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับผม
EPG ปัจจุบันยอดขาย หกพัน กว่าล้าน
ใช่ครับ
หย่อนๆคงไม่เท่าไหร่นะครับ
ครับ
ครับ
การจะทำให้ทาง Eastern Polymer Group จำกัดมหาชน มียอดขายไปแตะหมื่นล้านเนี่ย
ครับ
มีแผนจะทำยังไงครับ
ครับ ก็หนึ่งอย่างน้อยที่สุดเราใช้พื้นฐานของแต่ละประเทศทั่วโลกของเรานะครับเพราะว่าเรามีฐานการผลิตนะครับที่จีนที่อเมริกาที่เยอรมันที่อินเดีย
อืม
ครับ
อืม
นะครับในส่วนของ Aeroflex
โอ้โหนี่นี่เป็นบริษัทไทยระดับโลกแล้วนะครับเนี่ย
นะครับ ครับผมก็อย่างน้อยเราก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าคนไทยเราสามารถทำในสิ่งที่เราไม่เคยมองตัวเองว่าทำได้ดีมาตลอดเนี่ย
โอ้ เราเรา
ครับ
ทำได้
มักจะนึกว่าฝรั่งเก่งกว่าเราใช่ไหม
ใช่
ใช่
พี่ขุม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ผมผมเองบางมุมบางเรื่องผมคิดอย่างนั้นนะ
มีนะพี่ยุทธธุรกิจธุรกิจหลายๆธุรกิจในเมืองไทยเนี่ยที่เป็นเรียกว่าเป็นแฟรนไชส์
ใช่
ครับ
หรือเป็น licensee หรือเป็นตัวแทนที่มาจากยี่ห้อต่างประเทศ
ครับ
แต่อย่าลืมนะครับว่าเวลามาอยู่ในประเทศเราเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนไทยทำให้ทั้งนั้นแหละ
พี่ขุมก็เชื่อว่ารถถ้าเป็นรถเช่าในเมืองไทยนะ
ครับ
คนไทยก็เก่งกว่าฝรั่งได้
อ่าใช
อ่า
และอาจารย์ก็กำลังจะบอกคนทั้งโลกใช่ไหมครับว่าคนไทยก็เก่งได้เหมือนกัน
่ ครับ ใช่ครับขอเราเมียงมีความรู้คู่คุณธรรม
ครับ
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 ฉะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องของความคุณธรรมต้องยืนหยัดเพราะว่า
นะครับ ครับ
ครับ
คุณธรรมสร้างความยั่งยืน
ครับ
ครับ
คุณภาพสร้างความก้าวหน้า
ครับ
ถ้าเราต้องการความยั่งยืนและก้าวหน้าเราต้องเพียบพร้อมทั้งคุณธรรมและคุณภาพ
อ่
ครับ
ตรงนี้แหละคือสิ่งที่ที่
า ครับ
EPG ของเราเนี่ยใช้หลักเนี่ยไปทำการเพิ่มให้มันเป็นทะลุหมื่นล้านขึ้นเพราะฉะนั้นโมเดลความสำเร็จตรงนี้จะเป็นแม่แบบในการนำเอาสินค้าหลายๆตัวของเราเนี่ยไปเกิดในแต่ละประเทศให้มันมีลักษณะของวอลลุ่มที่มันสูงขึ้น
ครับ ครับนี่คือนี่คือเส้นทางที่จะทำให้ EPG มียอดขายทะลุปีละเป็นหมื่นล้านได้นะครับจาก
ครับ
ครับ
ปัจจุบัน หกพัน กว่าล้านอาจารย์คิดว่าจะใช้เวลาในการจะทำ
ครับ
หกพัน กว่าล้านต่อปีเป็นยอดขายเป็นหมื่นล้านเนี่ยจะใช้เวลาอีกสักกี่ปีครับ
จริงๆความตั้งใจของเรานะครับอยากจะให้ฉลองครบรอบ
ครับ
สี่สิบ ปี
ครับ
นะครับที่เราจะทำให้ยอดขายของเรานั้นทะลุ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ปีนี้ปีที่เท่าไหร่
ปีนี้ขึ้นปีที่สามสิบหกแล้วขึ้นปีที่สามสิบเจ็ด
เพราะฉะนั้นอีกไม่เกิน
เหลืออีกสามปี
สี่ปี
ครับ
ครับสามสี่ปีนี้เรา
อีกไม่เกินสี่ปีนี้นะครับ
ครับ
เรามีความซึ่งไม่น่ายากครับ
ครับ
พี่ยุทธครับคิดคิดตามอาจารย์ไปเนี่ยผมว่าหมื่นล้านภายใน
ครับครับ
สามสี่ ปีผมว่าดูไม่ยากนะพี่ยุทธ
อืม
คือถ้ามองจากสินค้าที่อาจารย์มีถ้าผมเชื่อว่าพวกพวกฉนวนกันความร้อนเนี่ยมันเกือบเกือบจะโตไปกับประเทศที่กำลังจะมีมีการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเรื่องอุตสาหกรรมการสร้าง
ครับ
การก่อสร้าง
โรงงานแอร์ ผมคิดว่ามันโตแน่นะอันนี้
ครับ
ครับอันนี้ชัดเจน
สุดท้ายเลยพี่ยุทธ บรรจุภัณฑ์เนี่ยผมก็คิดว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย
ครับ
เราจะไม่ค่อยเห็นอาหารสำเร็จรูปนะ
ตอนนี้เพียบเลย
จะมีโอ้โหตอนนี้เรารู้สึกว่ารสชาติไม่ต่างด้วย
อืม
โอ้ผมคิดว่า
รสชาติเดียวทั่วโลกครับ
ครับ
คิดว่าสดใสครับแล้วคิดว่าเอาใจช่วยครับเห็นว่าไม่น่าจะยากเลยอีกด้านหนึ่งครับอาจารย์ เราเคยคิดไหมครับว่าวันเนี้ยบนความมั่นคงความเจริญเติบโตที่เรามีอยู่เนี่ย
อ่า
อาจารย์กลัวคู่แข่งแบบไหนครับ
เรากลัวคู่แข่งขันที่ให้ความสำคัญกับนวัตกรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นนวัตกรรมมันเปลี่ยนโลกได้เราอยู่ด้วยกับการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่า power of change
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะอยู่กับสังคมของการเปลี่ยนแปลงได้เราต้องมีนวัตกรรมแล้วก็มีคุณธรรมอย่างที่บอกข้างต้น
ครับ
ก็คือบริษัทที่มีคุณธรรมเขามีความยั่งยืน
ครับ
บริษัทที่เขามีนวัตกรรมเขาจะมีความก้าวหน้าเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นบริษัทที่เพียบพร้อมด้วยทางด้านของนวัตกรรมแล้วก็ธรรมาภิบาล
ครับ
อืม
จะเป็นบริษัทที่อยู่คู่กับสังคมของโลกได้อีกยาวนานครับ
ครับสองคำนะฮะนวัตกรรมบวกคุณธรรม
ครับ ครับ
นวัตกรรมก็ไม่เคยหยุดยั้งที่จะคิดค้นสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมพร้อมๆไปกับการมีคุณธรรมทั้งในจิตใจและในการทำธุรกิจด้วยนะครับ
ครับ ครับ ใช่
ครับ
สองคำนะครับนวัตกรรมและคุณธรรมนะครับ
ครับผม
ครับ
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 อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ธุรกิจครอบครัวอย่างวิทูรปกรณ์เนี่ยนะครับประสบความสำเร็จก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทระดับโลกและเป็นบริษัทมหาชนณปัจจุบันนี้อะไรคือเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ครับขอสั้นๆ
ครับ ครับเคล็ดลับก็อย่างที่เราเคยเคยทำวิจัยกัน
ครับ
เราทำวิจัยเรื่องเกี่ยวกับ สามสิบห้า ปีแห่งความสำเร็จของทาง อี พี จี เราเติบโตมาด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกันเพราะนั้นเราถึงมีเจ็ดตัวที่เน้นในเรื่องความสามัคคีเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการมีกฎระเบียบ
ครับ
มีทางด้านเกี่ยวกับการศึกษาที่ต้องมีความรู้
ครับ
ที่จะนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาบนพื้นฐานของ
ครับ
fairness ก็คือความยุติธรรม
ครับ
เมื่อมีความยุติธรรมแล้วคุณจะต้องเป็นแบบอย่างที่เป็นผู้นำที่เป็นแบบอย่างที่ดี
ครับ
จากนั้นคุณถึงจะรู้จักคุณค่าของการอ่อนน้อมถ่อมตนสุดท้ายตัวที่เจ็ดก็คือเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการที่มี transparency มีความสัตย์ซื่อ
ครับ
นะครับคือมีความซื่อสัตย์และมีความโปร่งใสตรวจสอบได้นี่คือเจ็ดฐานของ
ครับ
Business Family ที่เราโตมาทั้ง สามสิบห้า ปี และคาดว่าจะใช้หลักตัวนี้รับ Professional นะครับในทุกกลุ่มรุ่นที่สามแกนที่สามแกนที่สี่เข้ามาภายใต้เจ็ดกรอบเนี่ยดำเนินต่อไป
ครับ
ในส่วนของการก้าวหน้าของเรา เราก็เริ่มในเรื่องของ management คือ Nin Mosm เราใช้นวัตกรรมในการสร้าง niche innovation สร้าง network มันก็ทำให้เกิด mass พอ mass production mass marketing ก็ทำให้กระจาย mass ได้ยังไง ก็ต้องมี organization ที่ดี เราถึงเป็น เอส บี ยู
อืม
นะครับเพื่อให้ง่ายสะดวกคล่องแคล่วในการทำงาน
ครับ
ทำให้เกิดการ delivery ให้ดีขึ้นก็คือเรื่องของการ speed มันทำให้ speed ดีขึ้นแล้ว speed มักจะค่อนข้าง secure ไหม คุณต้องมีความ secure ด้วยความยั่งยืน
อืม
ก็คือ moral
ครับ
เพราะฉะนั้นเติบโตด้วย family management และเติบโตด้วย Nin Mosm Business Management ของเรา
ครับ
คุณธรรมคุณภาพนะครับ ถึงจะทำให้เราอยู่กับทุกการเปลี่ยนแปลงได้เลยครับ
โอ้โหนะครับยอดเยี่ยมนะครับโอ้พี่ขุมผมรู้เลยพี่อยากคุยอีกเยอะนะฮะ
เยี่ยมเลยครับเจ๋งครับ ครับ อยากถามครับอยากถาม
แต่ว่าแต่ว่าไปต่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะกลับมาถามหลังจากไปฟังคุณเบิร์ตครับคุณวิการอมาตยกุลมีเรื่องราวดีๆรออยู่นะครับหลังจากเราพักกันครู่เดียวครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณสุขุมคุณยุทธนาสวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์กันอีกแล้วนะครับในช่วงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่การเดินทางเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในช่วงสงกรานต์นะครับ ในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับทาง Benz Star Flag เองเนี่ยก็ได้มีแคมเปญนะครับตรวจเช็ครายการรถยนต์หลายๆรายการนะครับฟรีแล้วก็มีส่วนลดของค่าอะไหล่นะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเตรียมรถให้พร้อมนะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับไปภูมิลำเนานะครับหรือเดินทางพาครอบครัวไปท่องเที่ยวเนี่ยมีสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับที่เราจะต้องคอยดูแลแล้วก็คอยตรวจเช็คเป็นพิเศษนะครับก่อนที่เราจะออกรถเดินทางไกลไปเนี่ยตามนี้เชิญลูกค้า Star Flag นะครับแวะเข้ามาหรือว่าลูกค้าที่ใช้ Mercedes-Benz อยู่นะครับเข้ามารับบริการเหล่านี้นะครับตรวจเช็คสภาพฟรีนะครับแล้วก็มีค่าอะไหล่ที่เราลดพิเศษนะครับเพื่อสนับสนุนนะครับให้มีการเดินทางปลอดภัยในช่วงสงกรานต์ก็คือลดค่าอะไหล่ถึงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนเมษาจนถึงปลายเดือนเมษานะครับช่างเทคนิคทั้งหลายแหล่ของเราซึ่งมากประสบการณ์รอท่านอยู่นะครับขออนุญาตส่งช่วงนี้กลับไปที่คุณสุขุมคุณยุทธนาและอาทิตย์หน้าเรามาพบกันใหม่เช่นเดิมนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับคำถามร่วมสนุกถามว่า ข้อใดคือคำสอนของพ่อที่เคยสอนรองศาสตราจารย์ดรเฉลียววิทูรปกรณ์ค่ะ ระหว่างข้อที่หนึ่ง ดื่มน้ำจากบ่ออย่าลืมคนขุดบ่อ หรือข้อที่สอง หมื่นลี้ต้องเริ่มด้วยก้าวแรกเสมอ ทราบคำตอบและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า หรือทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไอ ดี Money Plus ลุ้นรับของที่ระลึกจาก Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ สอง รางวัลค่ะ และคุณผู้ชมยังสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม ค่ะ
ไทยเรนอาคารถเช่ามาตรฐานของคนไทยกับประสบการณ์การดำเนินงานกว่า สามสิบเจ็ด ปี หลากหลายบริการมาตรฐานสากล มากกว่าด้วยรถยนต์หลายรุ่นตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง สะดวกกับสาขาที่พร้อมให้บริการทั่วประเทศ ไทยเรนอาคาพร้อมให้บริการคุณเช่ารถโทรเลยครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรนอาคา ดอท คอม เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับ
กลับเข้าสู่ Friday Special ครับ เรายังคงอยู่กับท่านรองประธานกรรมการบริหารของ อี พี จี Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนนะครับ ท่านอาจารย์เฉลียวอยู่กับเรานะครับท่านอาจารย์ครับสามเหลี่ยมชีวิต
ครับ ดีครับ ใช่ครับ
ครับ
อาจารย์มีสามเหลี่ยมชีวิตใช่ไหมฮะ
เคยเขียนหนังสือไว้เมื่อหกปีที่แล้วครับ
ครับ
อะไรคือสามเหลี่ยมชีวิตของท่านอาจารย์ครับ
ครับสามเหลี่ยมชีวิตถ้าเราจะเปรียบเทียบก็คือสามเหลี่ยมทรงสูงเนี่ยฐานแคบ
ครับ
นะครับแล้วก็มียอดสูงมาก
ครับ
มันก็ล้มง่ายสิ
ๆอ่านั่นเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมอันตราย เกิดจะจะเติบโตอะไรต้องเติบโตตามฐานที่แข็งแรงนะครับ
อ่าครับ
ฐานต้องแน่น
ฐานต้องแน่นสองเนี่ยฐานแน่นมากเลยแต่ยอดสูงนิดเดียว
ครับ
กลายเป็นสามเหลี่ยมน่าเสียดายตัวที่สามก็คือสามเหลี่ยมอันน่าใจหาย
ครับ
น่า
อืม
สามเหลี่ยมน่าใจหาย
ใจหายคือ สามเหลี่ยมมุมฉากครับ
ครับ ครับ
สามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมที่เห็นว่ามันมียอดสูงก็จริงมันมียอด balance ก็จริงแต่มันไม่ balance ในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของจุดศูนย์กลาง
มันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง
ก็หมายถึงการเลือกข้างเกินไป
อืม
ก็ย่อมทำให้เกิดน่าใจหายดีก็ดีแย่ก็แย่
แทงหวยผิดนี่แย่เลยนะ
ถูกต้อง
ครับ
อืม
เราจึงเป็นสามเหลี่ยมตัวที่สี่ก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมถึงที่หมาย
โอ้โห
นี่คือสามเหลี่ยมชีวิต ครับ
อะไรคือสี่สอของท่านอาจารย์ครับ
ครับมันเป็นสี่สอสร้างความสำเร็จในองค์กรและในชีวิตได้
ครับ ครับ
อันดับแรกการจะสร้างความสำเร็จในชีวิตองค์กรได้เราต้องเริ่มจากการสร้างคน
ครับ
เริ่มจากสร้างตัวเองให้เป็นคนดีมีฝีมือได้อย่างไร
อืม
เราก็ต้องการที่จะเติบโตเป็นทีม
ครับ
เราคงไม่สามารถที่จะเติบโตโดยคนเดียว
ครับ
เราต้องสร้างคน
โอเคสองที่
ครับ
พอสร้างคนสองก็คือสร้างระบบ
หนึ่งครับ
เราต้องมีระบบในการที่จะต้องส่งเสริมคนสร้างความสำเร็จของคน
สร้างระบบ ครับ ครับ
ครับ
สร้างคนสร้างระบบแล้วถึงสร้างงาน
ครับ
สร้างงานก็คือเพิ่มประสิทธิภาพสร้างประสิทธิผลและคุณภาพงานที่ดี
อืม ครับ
ครับ
สอที่สี่นี่สำคัญมาก
ครับ
จะสร้างความยั่งยืนได้อย่างไรถ้าคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณไม่จัดสรรแบ่งปัน ให้กับผู้ร่วมงานหรือสังคมนะครับโดยเฉพาะในภาพของใหญ่ๆในโลกนี้
ครับ
ยุค ยู เอ็น ปัจจุบันเขาบอกว่าคุณสำเร็จในวิชาชีพไหนก็ตามนะครับ คุณจะต้องให้อย่าลืมอีกสองตัวนะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมมันกลายเป็น
อืม
เอส อี Social Environment
ครับ
คือคุณพ่อผมบอกอยู่เสมอ
ครับ ครับ
เดิมน้ำจากบ่ออย่าลืมคนขุดบ่อนั่นหมายถึงกตัญญูต้องกตเวที
อืม ครับ
รู้คุณแล้วต้องตอบแทนคุณให้สามให้
ครับ
ครับ
ให้เรื่องของอภัย
ครับ
ให้วิทยาทาน
ครับ
แล้วก็ให้สังฆทาน
ครับ
ถ้าคุณมีอะไรให้ได้ให้ไปเถอะนะครับแล้วเราจะอยู่กับสังคมอย่างมีความสุข
ครับ
รถในฝันของท่านอาจารย์เนี่ยจริงๆแล้ว มีอะไรเป็นรถในฝันครับ
คือรถในฝันหรือรถที่ผมชอบคือรถเบนซ์
ครับรถที่ชื่นชอบอ๋อครับ
รถเบนซ์
อาจารย์ตอบเอาใจเปล่าอาจารย์
ไม่เจ้าใจคือผมมีมาตั้งนานแล้วรู้ตั้งแต่ใช้เบนซ์มาตลอดนะครับครับผม
ขอบคุณมากครับ
อืมทำไมถึงถึงชอบเบนซ์อาจารย์
ครับข้างหลังนี่เป็นเบนซ์เลยครับอาจารย์
ครับเบนซ์หนึ่งอย่างน้อยที่สุดมันก็ในภาพของสังคมเราเป็นแบรนด์ที่มีคุณค่าเพราะฉะนั้นใครไปไหนมาไหนเนี่ยมันยกฐานะทางสังคมในแง่ของรถยนต์นะครับมันบ่งบอกถึงบุคลิกภาพและศักยภาพของผู้ขับขี่
ครับ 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 ครับ
และขณะเดียวกันตัวถังมันดี
ครับ
ขับรถแล้วมันเงียบ
ครับ
นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูง
ครับ
ตรงนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่คิดว่าถ้าเราจะตอบแทนรางวัลชีวิตของเรา
ครับ
ถ้ามีโอกาสนะครับเราก็พยายามจะเลือกรถที่เราชอบและเราฝัน
ครับ ครับ ครับ
อย่างน้อยที่สุดถ้าคนมีความสำเร็จเนี่ยเราก็ต้องมีบางคนเนี่ยตอบแทนชีวิตของความสำเร็จด้วยความเหมาะสมมีรถ ที่จะเลือกก็ต้องเลือกรถที่มีความปลอดภัยสูง
อืม
ขณะเดียวกันก็เป็นรถที่อยู่ในราคาที่เหมาะสมกับในกระเป๋าของเรา
ครับ
อืม
นะครับถึงจะบ่งบอกถึงบุคลิกภาพและความสำเร็จของเราครับ
ครับ
อาจารย์ครับท้ายสุดจริงครับอาจารย์คิดว่าคนที่ดูอยู่และยังไม่ประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตส่วนตัวทั้งในเรื่องชีวิตการทำงานเนี่ยทำไมเขาไม่ควรท้อและควรจะสู้ต่อไปครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ จริงๆแล้วเราต้องรู้จักโลกธรรมทั้งแปด ผมขอนำคำสอนพุทธเจ้าท่านมาใช้ก็คือ
ครับ
ครับ
โลกแห่งความจริงทั้งแปดประการ
อืม
มีสุขก็ต้องมีทุกข์เป็นของคู่กัน
ครับ
มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภมีนินทาก็มีสรรเสริญ
ครับ
เราพูดกันแค่คู่เดียวคือมีสุขกับมีทุกข์เป็นของคู่กัน
ครับ
เพราะฉะนั้นยามทุกข์จะไปกลัวทำไมต้องมีความสุขรออยู่ข้างหน้า
ครับ
ถ้าเราไม่ท้อแท้แล้วไม่หยุดนิ่งต่อการสู้กับปัญหาและวิกฤตก่อนดังนั้นทุกๆความสุขให้คิดถึงวิกฤต ทุกๆวิกฤตให้คิดถึงความหวังครับ
อืม
แม้เพียงหนึ่งแสงหิ่งห้อยที่ปลายอุโมงค์นะครับ ถ้าเป็นหนึ่งแสงความหวังที่หลุดรอดจากความมืดมิดเราจง keep walking เดินหน้าต่อไปครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมโอ้โหนี่ครับต้องบอกว่าพกความหวังและกำลังใจเต็มกระเป๋ากลับบ้านเลยนะเอาละครับขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
โอ้ขอบคุณ
ขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากคุณสุขคุณย
ครับขอบคุณครับ
นี่คือท่านรองศาสตราจารย์ดรเฉลียววิทูรปกรณ์นะครับ
ตาครับ
ครับ
รองประธานกรรมการบริหารบริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนแขกรับเชิญพิเศษของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนหรือว่าอี
ครับ
พี จี นะครับ
ครับ
พี่ขุมครับเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จในการที่เป็นธุรกิจครอบครัวหรือว่าธุรกิจกงสีเนี่ย
ครับ
ขึ้นมาเป็นบริษัทมหาชนแล้วก็เป็นบริษัทระดับโลกของ อี พี จี เนี่ย
ครับ
เรื่องนวัตกรรมเป็นเรื่องที่ท่านอาจารย์เฉลียวเนี่ย
ครับ
เน้นย้ำเป็นพิเศษเลยใช่ไหมครับ
พี่ยุทธทุกๆบริษัททุกๆแบรนด์นะครับหลายๆอย่างเนี่ย
อืม
จะมีเรื่องการปรับปรุงในเรื่องดีไซน์ให้เข้ายุคเข้าสมัย
อ่าอ่า
นั่นก็คือการพัฒนาอย่างหนึ่ง
ครับ
นั่นก็คือการ research อย่างหนึ่งนั่นก็คือ innovation อย่างหนึ่ง
ครับ
ผมว่าเนี่ยตรงเป้าเป๊ะพี่ยุทธ
ครับ
เรารู้หรือยังว่าสิ่งที่เราจะพัฒนาต่อไปไม่ว่าเราเองหรือคู่แข่งจะเข้ามาพัฒนาแข่งกับเราเนี่ย
อืม
เราต้องเตรียมตัว
ครับ
นะครับ
อาจารย์ก็บอกว่าเขาพัฒนานวัตกรรมจากการคิดสามด้านใช่ไหมพี่ขุม
ใช่ครับโอ้โหนี่ผมชอบมากพี่ยุทธคือหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องมีความชำนาญในการพัฒนานั่นหมายถึงว่าถ้ารู้จริงเราก็ชำนาญในการพัฒนาให้ถูกทาง
อืม พัฒนาในสิ่งที่เรารู้จริง
สองเลยเนี่ยเราต้องมีความชำนาญและเราต้องรู้ความต้องการของลูกค้าด้วย
เอออันนี้สำคัญที่สุดนะ
ถ้าผลิตออกมาแล้วโอ้โหของเราดีมากเลยแต่ไม่มีคนซื้อพี่ยุทธทำไง
ไม่ work
นั่นแหละสิครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าต้องการอะไรบนความชำนาญที่เราทำมาผสมผสานกันกับข้อที่สองผมว่า work เลย
เรื่องทุนด้วยใช่ไหม
สุดท้ายเลยพี่ยุทธครับ บนความมั่นคงในการลงทุนเนี่ย
อืม
ต้องมีความมั่นคงแล้วก็มีการแม่นมีความแม่นยำ
ครับ
ในการประมาณการงบประมาณด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามุ่งหน้าแต่จะพัฒนาอย่างเดียวโดยลืมดูไปว่าเรามีงบประมาณหรือมีทุนรอนเท่าไหร่
อืม
ผมว่าก็อาจจะกระทบทำให้ธุรกิจเรา ไม่อยู่ในสภาพที่สามารถดำเนินธุรกิจได้
อาจจะเข้าเนื้อได้ใช่ไหม
อาจ อาจจะเข้าเนื้ออาจจะขาดทุนกับโครงการที่เราพัฒนาไปก็ได้เพราะฉะนั้นสามอย่างนี้นะครับบนความชำนาญของธุรกิจ
ครับ
บนความต้องการของลูกค้าบนทุนที่เรามีอยู่
ครับ
ถ้าผสมผสานได้ดีผมว่าโอ้โหอร่อยเลยครับเนี่ย
โอ้โหนี่คือสิ่งที่พี่ขุมได้ใช่ไหม
ชอบมากครับ
ผมก็ได้นะ
ครับ
ผมรู้ว่าเคล็ดลับหนึ่งของ อี พี จี ที่ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้
ครับ
ยอดขายจะขยับไปถึงปีละเป็นหมื่นล้านในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ
ครับ
อาจารย์เฉลียวนะครับได้สะท้อนว่าหนึ่งคือเรื่องนวัตกรรมที่พี่ขุมพูดไป
ครับ ครับ
สำคัญมากเพราะ
ครับ
นวัตกรรมสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ซึ่งจะนำมาซึ่งรายได้ที่เพิ่มขึ้นของบริษัทด้วยฉะนั้น
ครับ ครับ
หยุดไม่ได้กับการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆทุกวันทุกวันนะครับเพราะจะสร้างมูลค่าเพิ่มและรายได้ให้กับบริษัทอีกอันหนึ่งที่ต้องควบคู่กันไปด้วยอ่ะจะทำให้บริษัทเติบโตได้อย่างยั่งยืนก็คือคุณธรรม
ครับ ครับ
ดร.เฉลียวบอกไว้เลยว่าคุณพ่อสอนด้วยว่าเวลาที่เราจะดื่มน้ำเนี่ยอย่าลืมคิดว่าใครเป็นคนขุดบ่อ
ครับ
ต้องมีความกตัญญูแล้วก็กตเวทีด้วย
ครับ
รู้คุณคนและต้องตอบแทนบุญคุณคนด้วย
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเรารู้ว่าใครมีบุญคุณเราก็ต้องตอบแทนเช่นเดียวกับการทำธุรกิจถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับต้องมีการตอบแทนกลับคืนไปสู่สังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยก็จะทำให้ธุรกิจนั้นสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ครับ
อี พี จี Group ทำได้แล้วทำสำเร็จแล้วเราล่ะนะครับมีความหวังมีความตั้งใจที่จะทำให้ได้แล้วบ้างหรือยังนะครับ
ครับ
แล้วก็ทั้งหมดนี้ครับคือรายการ Friday Special คุยสบายๆสไตล์สองลืมหนึ่งนะครับปีนี้ปีสองนะครับทั้งพี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์และผมยุทธนากระบวนแสงพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับสวัสดีครับ
สองครับ ครับ
สำหรับคำถามร่วมสนุกถามว่าข้อใดคือคำสอนของพ่อที่เคยสอนรองศาสตราจารย์ดรเฉลียววิทูรปกรณ์ค่ะระหว่างข้อที่หนึ่งดื่มน้ำจากบ่ออย่าลืมคนขุดบ่อหรือข้อที่สองหมื่นลี้ต้องเริ่มด้วยก้าวแรกเสมอทราบคำตอบและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า หรือทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไอ ดี Money Plus ลุ้นรับของที่ระลึกจาก Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ สอง รางวัลค่ะ และคุณผู้ชมยังสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม ค่ะ
คือคุณพ่อผมบอกอยู่เสมอ
ครับ ครับ
เดิมน้ำจากบ่ออย่าลืมคนขุดบ่อนั่นหมายถึงกตัญญูต้องกตเวที
อืม ครับ
รู้คุณแล้วต้องตอบแทนคุณ
ครับ
ถ้าเราไม่ท้อแท้แล้วไม่หยุดนิ่งต่อการสู้กับปัญหาและวิกฤตก่อนดังนั้นทุกๆความสุขให้คิดถึงวิกฤต ทุกๆวิกฤตให้คิดถึงความหวังครับ
อืม
แม้เพียงหนึ่งแสงหิ่งห้อยที่ปลายอุโมงค์นะครับ ถ้าเป็นหนึ่งแสงความหวังที่หลุดรอดจากความมืดมิดเราจง keep walking เดินหน้าต่อไปครับ
รายการ Friday Special สนับสนุนโดย บริษัทไทยเลนาคา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด โทร ศูนย์สอง เจ็ดสามเจ็ด แปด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  บริษัท Star f a c จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์สอง สองสี่แปด หกหกเก้าเก้า